สวัสดีครับมาแนะนำอะแดปเตอร์ครับ หนึ่ง สอง และว้าว สาม ครับผม
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ เป็นนี้เป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับผมวันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เราก็จะมาพูดคุยกันถึงอุปกรณ์อย่างอะแดปเตอร์นี่คือ อะแดปเตอร์ตัวแรกที่ผมซื้อซื้อเองนะครับผมก็ที่เป็นขนาด หกสิบห้า วัตต์ของ แซด เอ็ม ไอ แปดสามสอง เทียบกับฝ่ามือผมนะ อย่างนี้อ่าก็คือโอ้วางลงบนฝ่ามือผมเต็มพอดีเลย แล้วก็ความหนาก็โอ้เอานิ้วนิ้วกลางกับนิ้วชี้วัดปุ๊บโอ้มันก็ความหนามันเท่ากับนิ้วกลางกับนิ้วชี้คู่กันเลยอ่ะอ๋อแล้วขาก็พับปุ๊บเพราะอะไรถึงมารีวิวอย่างนี้ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนะครับ อะแดปเตอร์ไม่ค่อยแถมมาในสมาร์ทโฟนแล้ว แต่ว่าเรามีอุปกรณ์มากขึ้น เวลาไป พักที่ไหนก็ตาม เวลาเดินทางก็เสียบปลั๊กเข้าไปปั๊บอ่าแล้วก็จ่ายแหล่งพลังงานอย่างตัวนี้มี Type C หนึ่ง ช่อง Type A สอง ช่อง เท่ากับว่าเราจะชาร์จได้ตัวนี้เป็นขนาด จ่ายกำลังไฟสูงสุดที่ หกสิบห้า วัตต์อ่าผมชอบซื้อแบบ หกสิบห้า วัตต์มา เพราะว่ามันจ่ายกำลังไฟได้เยอะ แล้วตัวนี้ก็ขาก็พับแบบนี้อ่าแล้วก็งับลงไปก็พกพากันได้สะดวกเนาะแต่ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ ตัวต่อมาเป็นตัวที่สองอ่าตัวนี้เป็นของ eLoop ก็เพิ่งมีเพื่อนๆรีวิวกันไปไม่นานนะครับ ก็ ขาก็เหมือนกันเป็นเนี่ยรูปทรงมันคนละรูปทรงเนาะอันนี้มันจะออกเป็นแบบเอ่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหมแต่ก็ออกแบนๆแต่ว่าถ้าเราเทียบกันแล้วเอ่อตัวนี้ของ eLoop นะครับตัวที่สองก็ eLoop หกสิบห้า วัตต์ แต่ช่องเสียบชาร์จเนี่ยมี สี่ ช่องตัว ซี สิบสี่ นะครับผมก็ เดี๋ยวนะครับอ่ะก็มี C สอง ช่องซ้ายขวาแล้วก็ A สอง ช่องอ่าอย่างเงี้ยเรียงกันเป็นแบบเอ่อ สี่มุมเลยอ่ะแล้วก็ทำเป็นรูปทรงแบบแนวแนวตั้งอ่ะเป็นเหมือนกระบอกขึ้นมาครับเพื่อนๆเป็นเหมือนกระบอกขึ้นมาแต่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันเนี่ยแต่ก็ค่อนข้างที่จะทรงสูงขึ้นมาแล้วขาก็พับอืมเนี่ยสองอันนี้ใช้งานดีไหมคืออันนึงผมโดนแฟนยึดอ่ะตัวนี้ใช้งานที่บ้านแล้วเวลาเดินทางผมก็ใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้มันก็ หนาอยู่นะหนักอยู่นะก็ดีไหมดีครับทั้งสองตัวนี้ผมว่าดีเลยแต่พอดีวันนั้นไปฟังพี่หลามนะครับ Tech Offside ใช่ไหมอ่าลำนาโชขอขอบคุณพี่หลามจิโกไอทีนะครับแนะนำแบรนด์ใหม่เข้ามานี่ตัวนี้ชื่อว่า Kutech C U K T E C H อ่าผมคงอาจจะไม่แปะลิงก์เดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ไว้ใน description ใต้คลิปแล้วกันครับแต่ว่าตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยสินค้าหมดแล้วเพราะเขาเป็น pre order อ่าแบรนด์นี้ต้องหลายคนอาจจะไม่รู้จัก พี่หลามบอกว่าก็เขาเป็น supply ให้กับ แซด เอ็ม ไอ Xiaomi ก็ผลิต แซด เอ็ม ไอ อย่างตัวนี้ แปดสามสอง คือทั้ง สาม ตัวนี้ หกสิบห้า วัตต์หมดเลย เนี่ย ดูเจ้า Cooltech นะครับเพื่อนๆพี่หลามบอกว่ามันเล็กกระทัดรัดเป็น GaN เวอร์ชันสาม จี เอ เอ็น เอ่อ gallium nitride นะเวอร์ชันสาม เดี๋ยวผมดึงออกมาเลย อ่ะนี่ ว้าวหูมันเท่านี้เพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมออกมา อ่ะเดี๋ยวมันพลิกด้านหลังมานี่นะ เนี่ย มันเหลืออยู่ตัวเท่านี้เพื่อนๆ อ่ะ แล้วก็ขาก็พับเหมือนกัน ผมขอเทียบกับในส่วนของเจ้าตัว แซด เอ็ม ไอ ก่อนแล้วกัน เจ้าตัว แซด เอ็ม ไอ เนี่ย ความหนามันแค่ครึ่งหนึ่งของ แซด เอ็ม ไอ แต่ว่ามันอาจจะยาวกว่ายาวกว่านิดนึงเนาะเพื่อนๆเนี่ยเออมันยาวกว่านิดนึง แต่ความหนามันคือครึ่งหนึ่ง แล้วความกว้างมันก็หายมันหายไปสองในสามอ่ะมันคือสองในสามของ แซด เอ็ม ไอ แต่ยาวกว่านิดนึง แต่ความหนาเนี่ยเพื่อนๆ มันหายไปครึ่งเลยอ่ะมันหายไปครึ่งเลยของ แซด เอ็ม ไอ แต่ หกสิบห้า วัตต์เหมือนกัน แต่ตัวนี้มันก็มีข้อสังเกตว่ามันมีช่อง ยู เอส บี C แค่ สอง ช่อง มันไม่มี A แล้ว แล้วก็แต่รองรับ หกสิบห้า วัตต์ ช่องหนึ่งรองรับโน้ตบุ๊กนี่น่าจะรองรับโน้ตบุ๊ก อีกฝั่งหนึ่งรองรับเป็นสมาร์ทโฟน แต่จริงๆก็เสียบสมาร์ทโฟนได้ทั้งคู่ แล้วก็เป็นขาพับ แล้วพอเสียบไปปุ๊บกับผนังเนี่ย พอเสียบไปกับผนังปุ๊บ มันจะลาบไปกับผนัง มันจะต่างจากตัว eLoop eLoop ถ้าเราเสียบกับผนังปุ๊บ เนี่ยมันจะยื่นโผล่ขึ้นมาออกออกจากผนังกว้างมาก เป็นแบบว่าหลายนิ้วเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะเลียบจากผนังแล้วเราก็ไปเสียบสายด้านข้างได้เลย ก็ก็เป็นข้อดีแต่ข้อจำกัดของแต่ละตัวเขาก็มีของเขากันนะ อ่ะ ซึ่งตัวเนี้ยรองรับ หกสิบห้า วัตต์ทั้ง สาม ตัว แต่พอคราวนี้เรามาเทียบกัน eLoop กับ Cooltech หกสิบห้า วัตต์เหมือนกัน Cooltech มี สอง ช่อง eLoop มี สี่ ช่อง ซี สอง เอ สอง เนี่ยประโยชน์มันต่างกันแล้วลองดูลองดูความหนา ความหนาของ eLoop เกือบจะ สาม เท่าของ Cooltech หกสิบห้า วัตต์เนี่ย และความกว้าง Cooltech อาจจะกว้างกว่านิดนึงอ่ะความยาว Cooltech ก็ยาวกว่านิดหน่อย แต่พอได้ขนาดความบางไปแล้ว เหมือนกับเราว่าผมพก Cooltech ได้ สอง อันครึ่งอ่ะถึงเนี่ยผมพกไอ้ Cooltech อย่างเงี้ยสองอันครึ่ง เท่ากับผมพก eLoop อันหนึ่งแต่ดังนั้น อืม เวลาไปมันก็รักพี่เสียดายเสียดายน้องนะ อย่าง eLoop ซี สิบสี่ อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยได้ ซี สอง เอ สอง แต่ Cooltech ตัวเนี้ยได้แค่ ซี สอง อ่าราคาก็เดี๋ยวนี้ก็อ่าอย่างตัวปัจจุบันของอย่างเช่น แซด เอ็ม ไอ รุ่นใหม่นะอ่าเขาก็จะเป็น ซี สอง เอ หนึ่ง อ่าเดี๋ยวของผมเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทียบ Cooltech Cooltech กับ iPhone อ่าตอนนี้ iPhone สิบสี่ นะครับ iPhone สิบสี่ นี่คือ iPhone สิบสี่ นะครับผม สิบสี่ Pro เอา Cooltech มาวางทาบข้างๆ เขาหนากว่ากัน นิดนึง คือ อะแดปเตอร์มันบางแค่เนี้ยบางคือมันสูงหนากว่า iPhone สิบสี่ Pro ที่ใส่เคสอยู่นิดนึง แต่พอวางไปบน iPhone สิบสี่ Pro มันเล็กแค่เนี้ยเล็กนิดนึง แต่ถ้าเราเอาโอ้โหเนี่ยคืออันเนี้ยมันหนาปากเลย ถ้าเทียบดูสิครับเพื่อนๆ เราเทียบความหนา iPhone สิบสี่ อ่าเพื่อนๆดูเทียบสองฝั่งนะครับที่มองเห็น คือต้องยอมรับว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกันเลย ผมว่าถ้า Cooltech นะทำให้มันมี Type A โผล่ขึ้นมาสักช่องหนึ่งเนาะ เอ หนึ่ง ซี หนึ่ง หรืออ่ามาอยู่ด้านข้างเป็น A สักหนึ่งเนาะมาอยู่ข้างๆเป็น A สักหนึ่งแล้ว C สองเนี่ยแล้วให้มันหนาขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง แล้วเป็น หกสิบห้า วัตต์เนี่ยมันจะครบเครื่องกว่านี้มากเลยอ่าวันนี้ก็เหมือนกับมา รีวิวภาพไปเห็นใครอยากที่จะลองจับเดี๋ยวผมว่าจะติดไว้ที่ ห้องทำงานของบริการหมอคอมเนาะว่าถ้าใครอยากลองจับตัว ตัว Cooltech ตัวเนี้ยตัว หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งเขามีจำหน่ายเป็นตัว สี่สิบห้า วัตต์หนึ่ง หนึ่งช่อง หกสิบห้า วัตต์ หนึ่ง ช่องที่เป็น Type C หมดเลยนะ แล้วก็ สามสิบ วัตต์ก็มี ยี่สิบ วัตต์เขาก็มี แล้วก็ หกสิบห้า วัตต์ สอง ช่องแบบนี้เนี่ย หกสิบห้า วัตต์นี่ตัวใหญ่สุดของเขาแล้วนะ ยังไซส์แค่เนี้ยเขาบอกว่าตัวเอ่อยี่สิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์ของเขาเนี่ยตัวกระเปียกเดียว นี่คือ จี เอ เอ็น เวอร์ชันสาม แกนเวอร์ชันสาม มันมันเล็กกันได้ขนาดนี้กันไปแล้วนะครับเอ่อก็ ใครสนใจ ในการเลือกซื้ออะแดปเตอร์ คือมันมีหลากหลายยี่ห้อมาก ผมเองก็ต้องบอกว่าเราเองเวลาเลือกซื้อทีก็คิดกันเยอะเหมือนกัน มีเพื่อนๆแนะนำตอนแรก แซด เอ็ม ไอ เอ้ยตัวอันนี้เลือกซื้อเองเลย เลือกซื้อด้วยตัวเอง ก็ติดตามจากช่องไทยซูเปอร์โฟน ก็ติดตามเขาจนโดนป้ายยามาซื้อตอนสมัยแรกๆตั้งแต่ก่อนโควิดเลยอ่าแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ตอนต้นปีเห็นคุณป๋าช้าง ผมก็เลยจัดเจ้าตัว ซี สิบสี่ มาเหมือนกัน แล้วก็ล่าสุด พี่หลามจิโกไอทีรีวิวเจ้าตัวนี้ ผมก็เลยจัดมาด้วยกับเจ้า Cooltech นะครับเอ่อผมมีลิงก์เฉพาะตัว Cooltech นะ เดี๋ยวแปะไปให้ แต่ตอนนี้กดเข้าไปสินค้าเข้าหมดนะครับ ยังไงก็ตามก็ลองติดตามกันดูว่าสินค้าจะเข้าเมื่อไหร่สำหรับราคา เออ เห็นเขาอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า แต่เขาเป็นโปรขาย เจ็ดเก้าเก้า แต่ถ้ารุ่น สี่สิบห้า วัตต์ขาย หกเก้าเก้า แต่ว่าก็มีพวกอ่า last bonus มี ห้าเดือนห้า หกเดือนหก เจ็ดเดือนเจ็ด ก็ลองที่จะเข้าไปใช้งานกันดูนะครับ ชาร์จเร็วไหมทั้งสามตัวผมก็โอเคนะ ชาร์จเร็วทั้งสามตัวแต่อย่างเช่นตัวเนี้ย เอ่อ แซด เอ็ม ไอ ถ้าชาร์จครบทุกพอร์ต มันก็มีการกระจาย แหล่งจ่ายไฟให้รวมหมดแล้วก็ได้แค่ หกสิบห้า วัตต์ก็เหมือนกัน ถ้าเราเสียบหนึ่งพอร์ตเนี่ยก็เสียบฉุกถูกช่องก็ได้สูงสุดที่ Type C สี่สิบห้า วัตต์ และช่องอื่นๆ เราก็ด้านนี้สิ เราก็จะสามารถชาร์จได้รวมกันทั้งหมด หกสิบห้า วัตต์ เหมือนกันเนี่ย คือแต่ละตัวมันก็มีความดีงามที่แตกต่างกัน อืม ก็ เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ระหว่างเดินทาง อันนี้อยู่ที่บ้านแน่นอนเลย Z แซด เอ็ม ไอ ตัว สอง สอง พอร์ต Type A แล้วก็ หนึ่ง พอร์ต Type C เนี่ยอยู่ที่บ้านแน่นอน อ่า ส่วน สอง ตัวเนี้ยเวลาเดินทางคิดหนักเลย ตัวหนึ่งก็บางบางเบาๆ ตัวหนึ่งก็หนักหนัก แต่ว่าตัวหนึ่งได้ C สอง พอร์ต ตัวหนึ่งได้ C สอง A สอง มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ ดังนั้นเวลาเลือกซื้อก็เลือกซื้อเอาตามความต้องการและความจำเป็นในการเดินทางนะครับ ผมมีอุปกรณ์เยอะ รักพี่เสียดายน้อง อืม อืม ก็พกมาทั้งสองตัวเลยแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ก็ยี่ห้อใหม่ของใหม่มาอยู่กับมือชาร์จแล้วใช้ได้หมดทั้งสามตัวเลยตอนนี้ที่อยู่ที่บ้าน ใครมียี่ห้อไหนที่น่าสนใจอีกป้ายยากันได้นะครับ วันนี้มาเหมือนฝากร้านกันครับว่าซื้อใช้เอง รีวิวเอง อืมจ่ายตังเองจ้า โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม